เดินมาด้วยกินมาด้วยนะครับผม สบายเลยคำหมื่นวันนี้อิ่มมากเลยนะครับ มาเร็วมาเร็ว นี่ก็ ช้างนะครับไม่เคยเข้ามาหมู่บ้านนี้นะครับเป็น ห้าหกปีแล้วนะครับผม ทั้งคนทั้งหมานะครับผมไม่เคยเห็นเห่ากันใหญ่เลยนะครับผม ดูครับ น้องหมาก็ไม่เคยเห็นช้างนะครับ เห่ากันใหญ่เลย ส่วนคนก็บูชาของนะครับผมดูของดูบูชา สิ่งมงคลนะครับไว้ใส่บ้าน ใส่หน้าบ้านนะครับผม ครับเป็นหมู่บ้านที่ไม่เคยมีช้างเข้ามาเลยนะครับผม ดูผู้คนนะครับทั้งเด็กๆนะครับผมเต็มมาเลยนะครับ มาเลยมาลูกเวียนเฮ้ยถอย ครับผมขอบคุณครับถอยมา มาหลังต่อไปเอาให้เลยคุณแม่ให้เลยครับผมให้เลย ขอบคุณค่าก่อนแล้วขมือนสูงคุณจ้าก่อน จ้า อันนี้ก็หมื่นยืนรอนะครับเพราะว่าคุณตา ไปตัดอ้อยมาให้นะครับ เอาให้เลยครับตาให้เลยครับ ให้เลยพอให้เลยครับ โอ้อร่อยเลย เป็นหมู่บ้านที่ไม่เคยมีช้างเข้ามาประมาณห้าหกปีแล้วนะครับผม ทุกคนเห็นก็ตื่นตาตื่นใจนะครับ ยังไงพี่กมชูไปไหน คือว่าพี่คือว่า
โอ้ยเปิดเปิดเปิดอยู่ครับบ่ทันบ่ทันไหลเลย
เอามากันเลยมากันเลย
ยังไม่ไหลยังไม่ไหล
เอิญหาไม่เอิญหาเลย
มามามีลูกมีหลานรอดจ้านะครับ
เก็บเก็บเอาเก็บเฮ้ย เก็บเอาขมือน ขอบคุณคุณตาหลายๆด้วยครับเด้อ ครับผมขอบคุณมากๆครับเก็บเอาเก็บ มามามาลูกหลานรอทองซ่าเด้อคุณแม่เด้อ เดินมาด้วยกินมาด้วยนะครับผม สบายเลยคำหมื่นวันนี้อิ่มมากเลยนะครับ มาเร็วมาเร็ว คำหมื่นบุกเองเลยครับผมไม่ต้องสั่ง เดินมาเลยครับเดินมาเลย เดินมาเลยครับผม นี่นะครับผมก็ถือว่าวันนี้ ค่อนข้างที่จะ ไม่เงียบเหงานะครับผมเพราะว่าผู้คน ไม่เคยเจอช้างนะครับผม นี่คำหมื่นกำลังจะยืนให้บริการลอดท้องนะครับ
เออบัดนี้พุทโธอยู่หลังคำมั่งอยู่หนาผู้
ครับผม
อยู่กับพระเจ้าอยู่หัว มา
ช้าๆครับช้าๆช้าๆเด้อ
ตำแดงบ่เป็นหยังตำแดงบ่เป็นหยัง
ครับอยู่ดีไม่แห้งครับผมอธิษฐานปรารถนาเอาครับผม
สัตว์ที่เดือดจังไรสิ่งบริปัดปอกไปได้ส่งมันมันลำลำไปรวยได้ปีใหม่นี่เด้อบัดนี้สะดอกคอกับพญาศาสตร์ใหญ่ได้ป่ะนี่ลำรวยลำรวยให้เงินแสนเข้าบ้าน ให้เงินล้านเด้อส่งใจนะพญาศาสตร์ใหญ่กันไอ้คิดยังไงยิ่งถูกยังไง
ดูครับผมต่ำแค่ไหนครับผม
ที่สั่งมายืนหน้าบ้านหน้าเฮียละป่ะนี่ นะมะปะทะนะโมพุทธายะจ้า
อ่าเสร็จแล้ว
อยากได้จับไปเลยครับ
เด็กๆไม่เคยเจอช้างครับผมแล้วก็ไม่มีใครกลัวด้วย ขนาดไม่เคยเจอนะครับผมแต่ก็ไม่มีใครกลัวนะครับ บายว่ะหนู เขียวไม่ทันแล้วครับผม วันนี้อิ่มแน่นอนเลยครับผมดูพุงนะครับ ทั้งกล้วยทั้งอ้อยมีทุกอย่างนะครับทั้งข้าวเหนียว ถึงคะแนนจะไม่ได้เยอะก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า อย่างน้อยก็มีคนอยู่บ้านแล้วก็มีคน เอากล้วยเอาอ้อยให้ช้างกินนะครับผม นะครับขออีกเรื่อยๆนะครับกินช้านะครับ เอาให้เลยครับให้เลยเออ เด็กๆถูกใจนะครับ เดินตามเลยครับคุณแม่เดินตามเลย นะครับผมก็ ไม่เคยเจอก็แห่กันลอดท้องช้างนะครับผม กล้วยอ้อยให้ช้างกินนะครับ เป็นสิ่งที่ภูมิใจน่าภูมิใจมากๆเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ
มาเอาแหวนใส่กรอยเอากระจอมน้อยใส่หูน้ำเมียเด้อ อยากที่ซื้อให้ซื้อแหวนสร้างมามา อยากเป็นไม่ห่างให้ครับหัวเมียเด้อ
<laughs> อะไรนะพี่ควรอะไรนะอะไรนะคำอะไรนะคำสุดท้ายอะไรนะ อะไรนะ
อยากกินไม่ห่างให้ครับ
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอายาวๆหน่อยเอายาวๆหน่อยเอา เอาอะไรอะไรพูดอะไรเมื่อกี้ พูดอะไรนะเอา
อยากซื้ออยากมีครูให้ซื้อแหวนสร้าง
อยากมีครัวซื้อแหวนสร้าง
อยากเป็นแม่ห้างให้ป้าผัว
โอ้อยากเป็นแม่ห้างไงป้าผัว
ว่าซะ
เอาคือสร้างว่าเถอะครับ
หรือไปหา
<laughs> ครับแม่แม่ครับผมอาจารย์มือจู
ไปแน่ไปแน่
มาเลยครับผมมาเลยครับ
มาเลย
อะไรคุณแม่มาเลยมาเลย
ไม่ลูกไม่หลานรอดจ้านะครับเด้อ มามามา
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเก็บเก็บ เก็บ
มามาอร่อยมาละจ้าลูกน้อยหลานน้อยรอด
โอ้ คำใหญ่เลย
เอาตั้งคนน้ำมันต์บ้าน